ใครที่จ่ายเงินหลักหมื่นหลักแสนนะครับกับสกินแคร์หรือเสียเงินเสียทองกับเคาน์เตอร์แบรนด์และยังไม่เห็นผลนะครับ หรือเห็นผลช้ารวมถึงรู้สึกว่าแพงจนเกินไปไม่คุ้มค่านะครับ ฟังทางนี้เลยนะครับ นี่คือเคาน์เตอร์แบรนด์ DELONG Meteorite Anti Aging นะครับ ถูกวิจัยและพัฒนาจากผู้ผลิตเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกที่ติด1 ใน 5 ของโลกนะครับ แก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยยับย่นนะครับ โดยเฉพาะริ้วรอยตีนกานะครับริ้วรอยใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ ผิวที่แห้งขาดน้ำผิวแห้งกร้านนะครับ รวมถึงผิวหย่อนคล้อย ผิวขาดคอลลาเจน แนะนำตัวนี้เลยใช้ตัวนี้ตัวเดียวเห็นผลแน่นอนนะครับ ตัวนี้คุณภาพบอกเลยว่า หลักหมื่นในท้องตลาดแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยจากผู้ผลิตเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกเนี่ยเอามา ขายนะครับในราคาที่บอกเลยว่า คุ้มสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าการตลาดวุ่นวายเยอะแยะมากมายสามารถที่จะเอามาใช้นะครับบำรุงผิวหน้าและเห็นผลนะครับ ได้เร็วและคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ DELONG Meteorite Anti Aging นะครับ ตัวนี้ยังมีนวัตกรรม Hybrid Day and Night Serum Cream นะครับ ก็คือเป็นทั้งเซรั่มและครีมในกระปุกเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าลดขั้นตอนแต่เพิ่มผลลัพธ์นะครับ ใครที่ใช้หลายขั้นตอนเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าจะลงตัวไหนก่อน ลงตัวไหนหลังนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลผิวลดลงนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เราใช้ขั้นตอนเดียวเลย เพราะว่าถูกรวมไว้ในนี้หมดแล้วเป็นทั้งเซรั่มและครีมในกระปุกเดียวกันนะครับ DELONG เซรั่มเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดนะครับ DELONG ครีมจะช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวล็อกความชุ่มชื้นยาวนานด้วยนะครับ มีคนถามว่าสารสกัดอันนี้มีอะไรนี่คือสุดยอดของสกินแคร์เลยนะครับเขาเรียกว่า Meteorite เป็นสารสกัดแร่ธาตุจากดวงดาว หรือเขาเรียกว่า สารสกัดจากสะเก็ดดาวตกนั่นเอง นี่คือ สารสกัดที่ทรงคุณค่ากับผิวมากๆ เพราะว่าตกผลึกมากกว่า 1,000 ล้านปีนะครับ สารสกัดตัวนี้จะไปเพิ่มพลังงานให้กับผิวทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์คืนความอ่อนเยาว์ชะลอวัยได้เป็นอย่างดีมากกว่าสารสกัดตามธรรมชาติโดยทั่วๆไปด้วยนะสารสกัดที่ใส่เข้าไปในนี้นี่แพงมากๆนะครับ แต่ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีค่าการตลาดค่าโฆษณาอะไรมากมายแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าถูกวิจัยและพัฒนามาจากผู้ผลิตสกินแคร์ระดับโลกนะครับที่ผลิตเคาน์เตอร์แบรนด์อยู่แล้วนะครับ เรียกว่ามาเสิร์ฟคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคอย่างแท้จริงเลยนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า ความปลอดภัยเนี่ยก็ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยจากแลบชั้นนำของโลกประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย และมีการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางนะครับเขาเรียกว่าปลอดภัยสุดๆนะครับ มาดูความเข้มข้นของเนื้อเซรั่มครีมนะครับ นี่คือเซรั่มครีมนะครับ ดูเขาเข้มข้นขนาดไหน เป็นทั้งเซรั่มและครีมในกระปุกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลย นี่นะครับ ซึมเร็วมากๆ เนื้อครีมอ่อนละมุนมากๆนะครับ ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้นมาทันที นี่โอ้โหใช้แล้วใครที่ผิวแห้งกร้านนะครับ บอกเลยว่าใช้แล้วรู้เรื่อง ใช้แล้วเนี่ยเหมือนผิวมันมีพลังงานขึ้นมาทันทีเลยครับ ไม่ได้พูดเล่น เหมือนผิวได้รับพลังงานบางอย่างจริง ๆ ครับ ใครที่ไม่ได้ลองนะ บอกเลยว่าคุณพลาดมากๆ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวเด้งฟูขึ้นมาทันทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ ใครที่เป็นคอสกินแคร์ดูแลผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์หรือสกินแคร์ทั่วไป ตัวนี้จบจริง ๆ ตัวเดียวคุ้มค่าสุดๆนะครับ คุณภาพหลักหมื่นจริง ๆ ปกติคุณภาพแบบนี้หลักหมื่นนะครับ แต่ราคา 2,990 บาทนะครับ ถ้าซื้อวันนี้เราไม่ขาย 2,990 เอาไปแค่ 1,990 บาทพอนะครับ สกินแคร์ที่ครบเครื่องขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพมาตรฐานผลวิจัยนะครับ รวมถึงการแก้ปัญหาความปลอดภัยต่างๆ และราคาที่จับต้องได้จริง ๆ นะครับ ไม่ต้องไปบวกค่าโฆษณา ค่าดาราค่าการตลาดมากมายนะครับ นี่เสิร์ฟจากผู้ผลิตเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกโดยตรงส่งตรงถึงมือผู้บริโภคแบบนี้ ถ้าไม่ใช้นะครับ บอกเลยว่าพลาดจริงๆ
DELONG
ครับ
ของขวัญจากดวงดาว เซรั่มครีมจากดวงดาว
DELONG
ของขวัญจากดวงดาวเซรั่มครีมจากดวงดาว
พลังแห่งการชะลอวัยคืนความอ่อนเยาว์
ช่วยปรนนิบัติผิวหน้าให้ผิวกลับมาแลดูอ่อนเยาว์ช่วยปรนนิบัติผิวหน้าให้ผิวกลับมาแลดูอ่อน
พลังแห่งการชะลอวัยคืนความอ่อนเยาว์ จนเปล่งประกายดุจแสงดาว